2จะได้รับเงินรางวัล 2,500 บาท พร้อมกับถ้วยรางวัล จากท่านพันตำรวจเอกศักดาขวัญบุญจันทร์ อดีตรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข หมายเลข 4ครับ น้องบิวรับเงินรางวัล 2,500 บาทครับเรียนเชิญท่านรองผู้บังคับการ ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธรครับท่านพันตำรวจเอกศักดาขวัญบุญจันทร์ครับมอบเงินรางวัล 2,500 บาทพร้อมกับถ้วยรางวัล วันนี้ขอแสดงความยินดีกับน้องบิวด้วยครับรับรางวัล รองชนะเลิศอันดับ 2เรียนเชิญท่านนายกพงธรเขมภาคิน มอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อนอื่นนั้นอ้าวสาวๆเดินไปข้างหน้าอีกนิดนึงโอเค จับมือแล้วหันหน้ามาหากัน เบอร์ 1หรือเบอร์ 7ใครเชียร์เบอร์ 7ขอเสียงหน่อยเร็ว ใครเชียร์เบอร์ 1ขอเสียงหน่อยเร็ว ไม่ว่าใครจะได้รางวัล เธอคือทูต คนสำคัญของงานลำไย กับโครงการจัดงานส่งเสริมอาชีพและผลผลิตการเกษตร งานลำไยขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมภายใต้การบริหารงานของท่านจักรพงษ์แก้วโชตินายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดชุมและคณะผู้บริหารทุกท่าน รวมทั้งพี่น้องทั้ง 17 หมู่บ้าน ผมขออนุญาตประกาศรางวัลธิดาลำไยประจำปีพุทธศักราช 2567 ได้แก่สาวงามหมายเลข หมายเลข 7ครับน้องขนมเนย เรียนเชิญท่านจักรพงษ์แก้วโชติครับมอบมงกุฎสายสะพายถ้วยรางวัลและเงินรางวัล 4,000 บาท พรุ่งนี้ขนมเนยต้องมารายงานตัวตอนเที่ยงวันนี้รับซองเปล่าพรุ่งนี้มาขึ้นเงินส่วนคนอื่นจะได้เป็นเงินสด
อ้าว นึกว่าคนเลิงนกทาจะได้
ขอเรียนเชิญคณะกรรมการชัยครับ ประธานกรรมการผู้อำนวยการโรงเรียนกุดชุมวิทยาคม ท่านสงครามเผ่าหอมครับ ท่านท้องถิ่นอำเภอกุดชุม ท่านสุรพงษ์โสมาบุตรนะครับ คุณครูกลุ่มงานศิลปะนาฏศิลป์โรงเรียนกุดชุมวิทยาคมครับ เรียนเชิญทั้งสามท่านบนเวทีครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ซึ่งจะได้รับเงินรางวัล 3,000 บาท และถ้วยรางวัล คุณสายศิลป์ครับ ขึ้นมาถ่ายภาพด้วยครับ ขอเชิญคุณนายเอด้วยครับ คุณนายเอขึ้นมาบันทึกภาพร่วมกับผู้เข้าประกวดด้วยครับ ขอเรียนเชิญท่านรองนายก ท่านกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สอบต. ที่ยังอยู่ในงานบนเวทีครับ คณะผู้บริหารของ อบต. กุดชุมครับ เชิญครับ ร่วมบันทึกภาพในช่วงท้าย คุณสายสินด้วยครับ เชิญครับ พรุ่งนี้อย่าลืมครับ เดี๋ยวรอบันทึกภาพครับ อยู่นิ่งๆ นะครับ คุณสายสิน อย่าดีดนะครับ คุณสายสินอย่าดีด พรุ่งนี้ครับจะเจอกับคอนเสิร์ต น้องนุชประทุมทอง โอมศิวกร การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งประเภทชายและประเภทหญิง พิธีเปิดอันยิ่งใหญ่ที่มีการแสดง มีนักแสดงมากกว่า 250 ท่านนะครับ หลังจากนั้นก็ชมคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของน้องนุชประทุมทอง สาวๆ ถอยหลังมาถ่ายภาพ ขออนุญาตขยับขึ้นมานิดนึงครับ ทุกท่านขยับขึ้นมาอีกสองก้าวครับ โอเคครับ เอาสาวๆ หลังจากถ่ายภาพข้างล่างแล้วออกมา มาอยู่ในแถวทั้งหมดเลย ท่านรองมาแน่ ท่านรอง มาพี้ก่อน <laughs> เพิ่นดูแลผมดีๆ เด้อดิ <laughs> พี่เด้ วันนี้ขอบคุณพี่พลากรนะ พิธีกรภาคกลางวัน แล้วก็สมิงดำ